ฮัลโหลทุกคนพ่อแก้วแม่แก้ว อะไรจะดีขนาดนี้ทุกคนดู เมื่อก่อนมันจะรกตรงนี้นี่เจ้าหน้าที่เขามาปรับ โล่งโจ้งเลยทีเนี้ยไม่ได้มา2 อาทิตย์ กว่าๆอยู่มั้งไม่ได้เข้ามาดูดิ ตอนนี้แบบสบายเลยอะมองเห็นต้นไม้แล้วเมื่อก่อนมันจะเป็นรกๆแล้วเหมือนแบบมองไม่เห็นต้นไม้เนี่ยต้นไม้ที่ปลูก โอ้โหอย่างสวยเลยทีเนี้ยไม่รู้ว่ามันเขา น่าจะปรับอยู่แค่นี้แหละเขาไม่น่าจะทำร้ายเราหรอกเนาะ ดูดิ สวยมากเลย ต้นไม้ที่ปลูกเอาไว้ก็สวย ดูมะละกอ เป็นดงเป็นป่าเลยทีเนี้ย ไม่ค่อยได้เข้ามาดูแล เดี๋ยวขอดึงหญ้าแป๊บหนึ่ง ลูกก็รออยู่นะเนี่ยขอแวบเข้ามาดูต้นไม้ แต่ว่ามันก็ดีดีมันหญ้ามันก็ไม่ค่อยขึ้นนะ เพราะว่าต้นไม้มันบังมันบังแดดมันก็เลย ต้นไม้ใบหญ้ามันก็ อุ๊ยอะไรอ่ะ น่ากลัว เหมือนหัวกะโหลกอะไรไม่รู้ เป็นไรอะลูก หักเหรออ้าวหักก็หัก นี่ก็มีแต่ นี่ก็ แตกกิ่งแตกก้านแต่ไม่มุดแตกใบโอ้นี่ไงมะละกอ โอ้ยทำไมดกเงี้ย ว่าต้องเก็บแล้วอ่ะ ยังไม่ได้มะละกอด้วยวันนี้มันมาตลาด ต้องเก็บมะละกอ โอ้ยยุงเยอะมากเลยอ่ะ หักใบมันออก จะได้ไม่แย่งอาหาร อะไรที่ดึงได้ก็ดึงเนี่ย ใบเหลืองๆแล้วต้องดึงออก ลูก ดูดิ รอยใครเข้ามาตัดกิ่งไม้เนี่ยมันมา โอ้ยเดี๋ยวลูกเดี๋ยวดึงให้ เดี๋ยวก่อนนะ อุ้ยยุงเยอะมากเลยทุกคนมันเป็น ฝนมันตกด้วยไง มันชื้น ยุงเต็มเลยอ่ะ มันดีไม่มีหญ้าดูดิข้างล่างไม่มีหญ้าเลยอ่ะ ดีจังเลย ไม่มีหญ้าปกคลุมอะไรเลยมีแต่รอบข้างเดี๋ยวเราก็ ดึงซะหน่อยโอ้ยจะติดไหมลูกหล่นลงมาแล้วเนี่ย เมื่อไหร่จะได้กลับมาเนาะลูกเนาะ มะม่วงต้นนี้ก็เริ่มจะโตแล้วนะเนี่ยออกกิ่งออกก้านเต็มเลย เพราะว่ามันได้ฝน ถือว่าหญ้าน้อยนะเมื่อก่อนมันจะรกกว่านี้ ดึงแบบเป็นชั่วโมงอ่ะนี่ดึงแป๊บนึงก็เสร็จแล้ว มีแต่ก้านมะละกอมันร่วง เอ๊ะ รอบๆนี่ออกก่อนลูกก็รอเกรงใจลูกก็เกรงใจ ออกมาจากบ้านตั้งแต่6 โมงนะเนี่ย นี่9 โมงไม่เป็นไรยังไม่สายมาก อุ้ย ขอบคุณนะ คนที่ทิ้งของที่ไม่โยนใส่ของเรา โยนใส่ต้นไม้เราเด้อ เราดูแลอยู่ ไปลูกให้มันโปร่งๆแล้วกัน แน่นมากแล้วมันมืด ไม่ยอมโต เฮ้ย ติดอะไรหรอ เอ้า อึ๊บ เนี่ยต้นนี้แบบ สวยมากเลยก้านกิ่ง กิ่งมันห้อยใบมันห้อย ห้อยก็ดึงออก จะได้ไม่บัง จะได้โป่งข้างล่างอะ จะได้ไม่รก ดูดิออกลูก กำลังออกลูกเต็มเลยอะ เป็นดงเลยอุ้ยดอกใหญ่มาก ดอกสวยมากต้นนี้ มาเพลินแต่ในต้นไม้นี่แหละเดี๋ยวลูกก็บ่นอีกลูกไม่บ่นหรอกบ่นแม่ไม่ได้หรอกถ้าไม่ให้บ่น <laughs> บ่นด้วยเหตุด้วยผลก็ฟัง จะได้ไม่รก ไม่ได้เอาไอ้นั่นเข้ามาขี้เกียจเดินออกไป เดี๋ยว ไปลูกไปทางนู้นจะได้ไม่รก ต่างคนต่างอยู่ไป อย่าเบียดบังกันนะที่ใครที่มัน ของตัวเองก็ไปทางโน้น เราไม่ยุ่งกัน ใกล้แล้วลูก เดี๋ยวเก็บมะละกอแล้วก็พอละเดี๋ยวลูกรอ หักก้านมันออกมาก้านมันสวยสวยเห็นเนี่ยเสียดายนะแต่ว่า มันถ้ามันไม่หักมันก็จะลากลงมามันหนักก้านมันแข็งแรงมาก ก้านมันแข็งมาก แล้วเราไม่หักออกมันก็ ลำต้นมันเล็ก มันก็จะ แม่มันก็จะเหนื่อย อันนี้อะไรอะลูกไปทางโน้น ไม่ใช่ที่ของตัวเองไป ไปต่างคนต่างอยู่ ที่ของใครของมันอย่ามายุ่งกันนะ9 โมงยังเนี่ย ออกจากนี่9 โมงไปถึงบ้าน10 โมงนะ เดี๋ยวเข้าตลาด นี่ดีทุกคน มันไม่มีหญ้า มีแต่ต้นไม้ สบายใจตรงที่มันไม่มีหญ้านี่แหละ ถ้ามีเวลาก็จะมา กวาดไอ้พวกมันร่วงๆหล่นๆแต่ว่าไม่มีเวลาก็ได้แค่นี้ ก็ดึงดึงเอา หักหักดึงดึงเอา จะได้ไม่รก นี่เราไม่ได้เอาไว้นั่นมา นี่มันเลื้อย เอาดึงออก ต้นนี้มันจะเป็นต้นที่เลื้อย ไปทางโน้นลูก อันนี้ยอดกระถิน กระถินริมรั้วอีกแล้วทุกคน เดี๋ยวดูดิ กระถินริมรั้ว มาทีก็เก็บที ถ้ายอดสวยก็เอาไปกินกับส้มตำถ้าไม่สวยก็ทิ้งเลย เดี๋ยวหักอันนี้ก่อน อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย นี่มันคลองเลยนะเนี่ย พลาดก็คือกลิ้งลงคลองเลยนะทุกคน <laughs> ไม่มีใครเห็นอีกต่างหาก เกิดอะไรขึ้นก็ไม่มีใครรู้นะเนี่ย รกไปหมด โอเค ประมาณนี้ค่ะทุกคน โอเคนะคะ อุ้ย ยังสวยยังสวย ดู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  ชอบต้นนี้มากเลย อย่าล่วงนะลูกนะ ติดให้แม่นะเดี๋ยวเข้ามาดูใหม่โอเคนะคะบ๊ายบายค่ะ